ครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับชิ้นงานเมื่อเช้านะครับที่ได้ลงโพสต์ไปนะครับวิธีการขัดเปิดแผลได้พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้นะครับในบริเวณนี้ที่มีการเปิดแผลแล้วก็โป๊แล้วก็ขัดเสร็จนะครับขอบแผลจะมีลักษณะขอบบางนะครับขอบบางลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับเวลานะครับพี่น้องบางคนบางท่านที่ทำงานซ่อมสีอยู่นะครับจะมีปัญหาเรื่องนะครับถ้าเกิดว่า โป๊อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับหลังจากพ่นรองพื้นลงไปนะครับผมเวลาพ่นไปแล้วนะครับสีโป๊ตรงนี้จะเป็นดวงเป็นขอบกลมๆ ขึ้นมานะครับผมอันนั้นก็นั่นแหละครับยัน ขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนโป๊นะครับผมอันนี้ไม่มีให้เห็นนะครับและอีกอย่างกรณีที่มีขอบเส้นกระดาษทรายนะครับเป็นตีนตะขาบบริเวณ ขอบสีโป๊ก็ไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมได้ขัด ก่อนโป๊เนี่ยคือกระดาษทรายเบอร์240ในบริเวณนอกนะครับที่ขอบสีโป๊มันตกลงมานะครับแล้วก็ขัดจบด้วยกระดาษทรายเบอร์240อีกนะครับ ในแผลตรงนี้นะครับก็คือทำให้สีโป๊เนี่ยมันขอบบางเรียบเนียนนั่นเองนะครับเวลาพ่นออกมาแล้วเห็นไหมครับไม่มีรอยกระดาษทรายนะครับแล้วก็ไม่เกิดการยุบตัวของสีโป๊นะครับแบบนี้แผลสมบูรณ์นะครับผมก็มีหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดนั้นนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือจะเป็นจุดนี้นะครับ นี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันทุกแผลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงฝาท้ายนะครับผมในบริเวณนี้ที่มีสีโป๊ นะครับผมก็ไม่เกิดการยุบตัวนะครับหรือจะเป็นตัวแก้ม ที่โป๊ในส่วนนี้นะครับผม โป๊ในส่วนนี้เบื้องต้นเห็นไหมครับรอยกระดาษทรายไม่มีเพราะว่าผมจบด้วยกระดาษเริ่มด้วยกระดาษทรายละเอียดในการขัดเตรียมผิวนะครับในบริเวณขอบสีโป๊ที่จะตกลงมานะครับแล้วผมก็ขัดจบด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดสังเกตว่าไม่มีเลยไม่มีรอยกระดาษทรายเลยผิวสีรองพื้นเนี่ยเรียบเนียนมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งสีโป๊ไม่ยุบขอบด้วย เห็นไหมครับสีโป๊ไม่ยุบขอบด้วยก็ประมาณนี้ครับผม มีพี่น้องถามเข้ามาอีกนะครับว่าช่างหนุ่มต้องพ่นสีรองพื้นทั้งชิ้นขนาดนี้เลยเหรอจำเป็นเหรอนะครับ จำเป็นไหมผมแยกอย่างนี้เลยแล้วกันสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะพ่นสีรองพื้นแค่แผลนะครับสมมุติผมโป๊แค่นี้ใช่ไหมครับผมอาจจะพ่นสีรองพื้นแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ในกรณีนี้นะครับลูกค้า ซื้ออะไหล่มาใหม่ซึ่งเป็นสีดำนะครับแต่อะไหล่ของลูกค้าที่ติดมากับตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาสีเทาบรอนเงินอะไรลักษณะนี้นะครับก็คือถ้าจะพ่นทับสีดำไปมันก็เดี๋ยวเฉดมันจะคล้ำนะครับเดี๋ยวเฉดมันจะคล้ำก็เลยนะครับต้องพ่นรองพื้นทั้งชิ้นแบบนี้เพื่อเป็นสีรองพื้นนะครับสีรองพื้นเทาเนี่ยสามารถจะ พ่นสีจริงทับได้หลายเฉดนะครับ ก็คือเป็นพื้นเทาเป็นพื้นกลางๆนะครับ ที่จะต่อสีอื่นได้ดีนะครับ แต่คุณสมบัติจริงๆของสีรองพื้นแล้วนะครับ เขามีหน้าที่เหมือนกาวสองหน้าครับคุณผู้ชม เขาจะยึดติดกับพื้นผิวเดิมนะครับ ที่เป็นสีเดิมที่มากับ part นะครับ แล้วอีกหน้าหนึ่งของเขาก็คือหน้าบนเนี่ยเขาจะซึมซับ สีใหม่นะครับ ให้ดูดติดกับเขาได้ดีนะครับ ก็คือเพิ่มการยึดเกาะนั่นเองนะครับ เพิ่มการยึดเกาะนั่นเองนะครับ แล้วคุณสมบัติของ primer สีรองพื้นพวกนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวช่วยบล็อกพื้นนะครับ ผมสีเก่าที่อยู่ข้างล่างสีรองพื้น กับสีใหม่ที่จะพ่นลงไปนะครับ ไม่ให้เขาเจอกันนะครับ ไม่ให้เขาเจอกัน ถ้าสีที่จะพ่นใหม่ไปเจอกับสีเก่านะครับ ผมมันก็จะเกิดการย่น การยุบตัวการดูดซึมซับอะไรต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ทำได้2แบบถามว่าแบบไหนดีกว่า แบบนี้ดีกว่านะครับ แบบคุมชิ้นงานทั้งหมดแบบนี้ดีกว่า แบบนี้จะช่วยบล็อกพื้นทั้งหมดเลยนะครับ สีที่พ่นลงไปใหม่นะครับ ผมมันก็จะไม่เจอกับสีเก่าที่อยู่ข้างล่างนะครับผมมันก็จะลดเกิดการเอฟเฟกต์อย่างรอยกระดาษทรายเด้งนะครับสีโป๊ยุบตัว หรือว่าสีซีดไวอะไรเงี้ยก็จะลดอาการพวกนี้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ด้วยหน้าที่ของสีรองพื้น นะครับ คุณผู้ชมก็ประมาณนี้ครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆเทคนิคงานช่างสีนะครับ ก็ผมก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบนะครับ ในการแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีแบบนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่มด้วยนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ